สวัสดีค่ะพ่อมนค่ะ
สวัสดีครับผมม่วนครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะมันช่องสาวหนิงพารวย
ต้องคุณ channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อมนเนาะค่ะ
ครับ
เป็นคลิปที่2ค่ะของงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ
อืม
ได้ยินว่าพ่อมนนี่ฝันดีอีกแล้วว่าสั่นคุณพ่อฝันว่าจังไดเว้าสู่ฟังในอยคุณพ่อ
ฝัน ว่า ไปมันเป็น เฮียนงานนี่นะ
ค่ะ
ไปมันเป็นเฮียนงานนี่นะบานก็ ไปแวะเศร้า เราเห็นเขาเด่นไฮโล เด่นไฮโลบานก็มีเงินอยู่ในถุงนี่30 บาท
ค่ะ
โอ้ยเด่นน้ำก็น่าวะเด่นน้ำเขาก็น่าวะ
อืม
บานนี่ เขาสั่นไฮโล อยู่ ปักปักให้เด่นนับแน่มาตีละ พ่อใหญ่เขาว่า
ค่ะ
อะไรโรง บานนี่ โรงสองเทีย โรงที่แรกโรงที่แรกโรงอัน10
ค่ะ
บาท
อืม
โรง10 บาท พ่อใหญ่มีเงินจักบาทอะเขาว่า มีเงินอยู่30 บาท ลงให้เบิดเขาว่า
อืม
บานกัน อัน เอาไปเที่ยวสองเนี่ย ว่า เอาไปเที่ยวสอง อัน10 บาทเอาลง20 บาท
ค่ะ
เรียกว่า
ค่ะ
ลง20 บาทอ่ะเดี๋ยวแต่พ่อใหญ่เขาว่า เขาก็เปิดขึ้นมาว่านะ เปิดขึ้นมาว่าเนี่ย อัน พ่อใหญ่สิลงตัวไหนเขาว่าถามเนี่ย เฮ้ ลง56 เปอร์เซ็นต์บานเขาเปิดขึ้นมา มันก็ออก56อีดีว่ะ
อืม
โอ้ยพ่อใหญ่ถือแล้วว่าท่านว่า เขาก็จ่ายเงินเขาเอาเงินจ่าย
ค่ะ ออก56ว่าติ
มันออก56
อืม
56รอบแรกไรนี่
ค่ะ
ลงเที่ยว2 บาทนั้น ลง10 บาทว่า สอง หน่วยมักซี่แล้วสองก่อน
ตัวไหนเหรอคุณพ่อ
ออกซีซีสองก่อน มักซี่
ออก44 2ก่อน
เที่ยวสอง เที่ยวแรก56เที่ยวสองออกซีซี
อืม
ก็ได้ที่ได้เงินเนี่ยดีใจเอาท่าน
อืม ในความฝันก็ได้เงินม่วนแม่นบ่
เขาก็จ่ายเงินให้
อืม ค่ะ
มันมาม้วนขนาด นะ
จั่งใดต่อบัดนี้
บานก็ได้เงินนะบานก็ออกจากบ้งไฮโลบานกันดวงเขาในบ้านบาน
ค่ะ
มันเป็นบ้าน หันจักมันบ้านอีหยัง
อืม
มันเป็นหมู่บ้าน
ค่ะ
แต่ที่แรก มันจำได้อยู่แต่ฝันนะ
ค่ะ
บ้านก็จะเป็นบ้านอีหยัง บ้านก็เข้าไปในหมู่บ้านบ้าน เขาก็มีสลาก ให้โจกได้นั่นได้นี่นะ
ค่ะ
มีสลาก มีแผ่นสลากนั่น
ค่ะ
กระโจกบานนี่ จกน้ำเขาอัน เขาว่าใบละ5 บาทเขาว่าเนี่ย ใบละ5 บาทก็ได้ไฮโลมาเนี่ยใบละ5 บาทก็ซื้อว่ะ
อืม
ไอ้โจกบาทเขาก็ พื้อออกไปเบิ่งมา บาทนั้น มันเป็นเด็ก11กัน
เห็นเป็นเลข11
ในใบสลาก
อืม
เป็นเด็ก11บาทนี่ไง เอาใบที่สองบาทนี่จกสองเทีย
ค่ะ
เอาใบที่สอง มันเป็นเด็ก12ว่ะ
ใบที่สองเป็นเลข12
ใบ12เป็นเด็ก12
อืม
นี่นะ
ค่ะ
นี่นะ
ตัวสีไหนเห็นเป็นตัวเลขนี่ในกระดาษนะจำได้บ่
ขาว
ตัวสีขาว
เป็นเด็กขาว
ๆอืม
ไฮโลนั่นเป็นเด็กดำ บาในบักเด็กซี่แรงบาน
เลข 4นี่เป็นตัวสีแดง
บัก ซีนั่นแดง
อืม
มันแดงแดงจึงคืงด้วย
ค่ะบัด65เด้เป็นตัวสีไหนตัว65นี่
ฮะ 6556นั่นมันเป็นสีดำ
เป็นสีดำ
มันเป็นสีดำ
อืม ค่ะ แต่ว่า44นี่เป็นสีแดง
ซีเนี่ยแรงจึงคืงด้วยเนี่ย
ค่ะบาดนี้11กับ12เด้เป็นตัวสีไหน
สีขาว
เป็นสีขาวเนาะค่ะ
นี่นะ
ค่ะ คุณพ่อเพิ่นกับ
นี่นะ
มีฝันอีกบ่นี่คุณพ่อต่อไปอีกบ่
บ่มีเท่านี้นะ
มีเท่านี้แม่นบ่
มีทอว่าให้ฟัง
อืม
เท่านี้นะ
ก็ถือว่าฝันยาวอยู่เด้เนาะคุณพ่อเนาะ
มันก็ยาวแต่อยู่
ค่ะ ถอดแรกกับถอดสองอีกค่ะ แต่
มันฝันต่อไปนี่ นะ
ตัวเลขคุณพ่อเพิ่นก็ให้มาเนาะค่ะ ที่เพิ่นเห็นในไฮโลเนาะค่ะเล่นได้ก็สิมี65เนาะค่ะ65แล้วก็44 11 12เนาะค่ะ แล้วก็เงิน30 บาท ลงตาละ10กับตาละ20เนาะค่ะ ลงสองเทื่อค่ะ ก็เลือกเอาเนาะค่ะท่านผู้ชมมักตัวใดชอบตัวใดก็เอาตัวนั้น แต่ว่าคลิปที่สองนี่ตัวเลขคุณพ่อนี่สิหลายโตอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าถ้าให้คุณพ่อมักอีหลีนี่ ในตัวเลขที่คุณพ่อฝัน คุณพ่อได้มานี่ ให้พ่อมักนี่ พ่อมักตัวใดแห้ง มักเลขตัวใด
65 65กับ44
65กับ44มักแห้งแม่นบ่
นี่นะม่วนนี่นะ
11กับ12นี่มักบ่
บ่ปานไหนนี่
บ่ปานใดแม่นบ่
ปานไหน
แต่ว่ามั่นใจที่เห็นตัวเลขนี่ก็คือ65กับ44
มันเห็นจนเขาแต่จ่ายเงิน
อืม ค่ะ
ก็อะไรเงินนำเขาเขาก็ไปเขาก็จ่ายเงินให้
ค่ะ
จ่ายเงินให้ช่วง มันก็นับเงินให้
ได้ว่าซั่นซะ
ได้
คลิป ความฝันเนาะความฝันฝันตอนแรกนี่ก็ได้แม่นบ่
บ้านนี้หมู่อยู่นำกันนะ โอ้ ดวงดีเนาะเจ้าเนาะนะ
อืม
เจ้าดวงดีตัวนี่นะ
ค่ะ แล้วความฝัน ทอดที่สองที่คุณพ่อฝันว่าได้ไปจับสลากนี่ จับสลากได้มาเป็นหมายเลขแม่นบ่11กับ 12แม่นบ่
เอ อเขาเจ้าของเขาน่ะก็พื้อให้เบิ่ง
เดี๋ยวได้ของขวัญได้หยังบ่
เพื่อ ของเขาก็อันนั้นนะ เขาก็ให้อันนั้น เป็นอันว่า ได้สบอกสบู่ไป
อืม
นะ
ได้อยู่แม่นบ่
เป็นสบอก ได้
จับแล้วก็พื้เบิ่งเป็นหมายเลขแล้วเขาก็ให้ของ
ได้ หมายเลขมันก็ออกสบู่ ถึกสบู่เขาเอาสบู่ให้
อืม ค่ะ ได้สบู่เพิ่นว่าค่ะท่านผู้ชม ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของ หลานหน่อยเพิ่นเอิ้นตาตาเนาะค่ะท่านผู้ชม พ่อม่นนี่เพิ่นเลี้ยง หลานค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเลี้ยงหลานเนาะค่ะเพิ่นมีหลานหน่อยหลานเพิ่นก็เอิ้นตาตา ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อม่นค่ะ ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 นี่ค่ะ ก็ขอให้พ่อม่นนี่ บอกเลขเนาะค่ะ ให้แนวทางให้กับท่านผู้ชมให้หมานให้ปังเนาะค่ะ ในคลิปนี้งวดนี้ค่ะ ขอขอบคุณพ่อม่นได้หลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพ่อม่วนครับขอบคุณครับสวัสดี
ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อม่นค่ะ ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 นี่ค่ะ พ่อม่นเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่า เพิ่นได้ไปเล่นไฮโล เพิ่นว่าค่ะ ไปแล้วไปพ้อเขาเล่นไฮโลก็เลยไปเล่นนำเขา เพิ่นว่ามีเงินทั้งเบิด30 บาท เพิ่นว่าค่ะ ไปลงตาแรกเพิ่นว่า ลงเทือแรกลงตาแรก ลงไป10 บาท เพิ่นว่า หมู่ก็เลยบอกว่า ลงไปเบิดโลด เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยว่าบ่เพิ่นว่าถ้าว่าซั่นก็ลงไป20 บาท เพิ่นว่าค่ะ แล้วเพิ่นก็ลงไปแท่งเทือแรกเพิ่นว่า เพิ่นแท่ง65เพิ่นว่าในความฝันเพิ่นเนาะค่ะแท่ง65เพิ่นว่า เลขไฮโลออกมาก็ออกมา65อีหลีเพิ่นว่าค่ะ ก็แท่งเทื่อสองเพิ่นว่า แท่ง44เพิ่นว่า เลขก็ออกมา44อีหลีเพิ่นว่าค่ะ เลขไฮโลออกมา44อีหลีเพิ่นว่าค่ะ บานนี้ พ่อมนได้เงินเพิ่นว่าในความฝัน แท่งได้ทั้งสองตาเลยเพิ่นว่าได้เงินแล้วไปต่อเพิ่นว่าในความฝัน ไปต่อไปพ้องานเพิ่นว่า ไปจับสลากเพิ่นว่า จับสลากเทื่อแรกเพิ่นว่า ได้หมายเลข11เพิ่นว่าค่ะ เปิดออกได้หมายเลข11เพิ่นว่าค่ะ ไปจับเทื่อสองเพิ่นว่าเปิดออกได้หมายเลข12เพิ่นว่าค่ะ ค่ะพ่อม่นก็เลยได้แนวทางเนาะค่ะ ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ตัวเลขตัวนั้นก็สิมี 1020 เนาะค่ะ เป็นจำนวนค่ะท่านผู้ชม เป็นจำนวนเงินลงไฮโลเนาะค่ะ10 บาท 20 บาทค่ะ แล้วก็จำนวนเงินทั้งเบิดค่ะ 30 บาทเนาะค่ะ ที่เพิ่นติดกระเป๋ามามีทั้งเบิด 30 บาทค่ะ ก็คือ 3030 ค่ะ ส่วนเลขไฮโลเนาะค่ะ ที่เพิ่นแท่งถืกหรือว่าแท่งเข่าก็คือ65 65ที่วงกลมให้เนาะค่ะ 4444 ที่วงกลมให้ก็คือมักแห้งเพิ่นว่าเด่นตัวนี้เพิ่นว่าค่ะเป็นเลขไฮโลที่แท่งแล้วมันออกเพิ่นว่าค่ะ ส่วน11 22 1 11กับ12นี่11กับ12นี่เป็นเลขจับฉลากเพิ่นว่าค่ะ11กับ12เป็นเลขจับฉลากได้เนาะค่ะหมายเลข11กับ12ค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อมนค่ะในงวดวันที่16พฤษภาคม2567นี่ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับพ่อมนเบิดสุขูสุคนค่ะ ค่ะแล้วก็คลิปแรกเนาะค่ะท่านผู้ชมคลิปแรกของพ่อมนค่ะพ่อมนเพิ่นฝันว่าเพิ่นไปยิงนกเนาะค่ะในป่าแล้วก็ ปืนแตกเพิ่นว่าค่ะยิงไปนัดที่สองเพิ่นว่าแก๊บก็แตกปืนก็แตกระเบิดออกเลยเพิ่นว่าค่ะ พ่อมนเพิ่นก็ได้ตัวเลขเนาะค่ะมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเป็นคลิปแรกค่ะก็คือ728 728เป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะเลข2ตัวก็คือ8282เป็นเลขตีจากฝันค่ะตีจากปืนเนาะค่ะ นี่ก็เป็นคลิปแรกค่ะกับคลิป2เนาะค่ะมาร่วมกันค่ะคลิปแรกได้ตัวเลข728กับ82ค่ะคลิปที่2ได้ตัวเลข102030เนาะค่ะ65441112ค่ะเป็นคลิปที่2ค่ะของงวดวันที่16พฤษภาคม2567นี่ค่ะ ท่านผู้ชมก็เลือกเอาเนาะค่ะมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะนี่ก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อมนค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ